เนี่ย กับสิ่งที่เราเช็คฟอร์มเขาตอนแรกแล้วเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหน ถ้าเป็นคำถามที่เขาเขาถามมาในลักษณะแบบบวก เราวิเคราะห์จากการที่เราเช็คฟอร์มแล้วว่าเขาเป็นคนลักษณะที่ พร้อมที่จะไปต่อ พร้อมที่จะ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ แสดงว่าคนนี้คำถามของเขาเนี่ยต้องเป็นคำถามที่ต้องการที่จะรับคำตอบ แล้วก็รับในเรื่องของการเป็นข้อโต้แย้งที่เขาอยากจะไปต่อ แต่คำถามของเขาถ้าเป็นคำถามที่แบบยียวนกวนประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงแบบที่พี่ทัศมรัตน์กับพี่อนันต์โรจน์บอกนะครับว่า อาจจะหลีกเลี่ยงไปก็ได้เพื่อจะได้ไม่ปะทะกันนะครับ แบบนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่พี่หมอทิ้งท้ายไว้ว่าพี่หมอมีเทคนิคใช่ไหมคะเกี่ยวเรื่องของแบบการตอบข้อโต้แย้งง่ายๆที่จะให้พวกเราจับเป็นหลักนะคะในการตอบข้อโต้แย้งเบื้องต้นเป็นยังไงคะพี่หมอลองเล่าให้ฟังนิดนึงสิคะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็เทคนิคการตอบข้อโต้แย้งหลังจากเราเตรียมตัวของเราแล้วคือเวลาเรานั่งฟังด้วยความนิ่งสงบนะครับ ใบหน้าก็คือมองมองที่มองที่หน้าของ ผู้มุ่งหวังเนี่ยครับ มันก็มีเทคนิคเล็กๆครับเวลาเรามองมองหน้าคนเนี่ยครับเราจะมองที่ไหนของเขา
มองที่ตาแล้วคะ
มองตา
ค่ะ
ให้เรามองที่ตรงกลางหว่างคิ้วของเขา
อ๋อให้มองตรงกลางหว่างคิ้วแทน
แล้วพลังจิตเราจะเหนือกว่าเขา
โอ้ออกแนวเล่นของนิดนึงนะเนี่ย <laughs> Feel felt found ยังยกประโยคสั้นๆได้ไหมคะพี่หมอ
ครับ ก็ ก็ไอ้ feel เนี่ยก็เหมือนกับว่า
อย่างเช่นอย่างเช่น
เราเข้าใจเขาอะนะครับว่าเขารู้สึกแบบนี้ นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้คำว่า fail fail ก็คือว่าในอดีตเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกัน แต่ปัจจุบันหลังจากก็คือฟาวแล้วนะครับหลังจากได้เราก็ได้เข้ามาศึกษา aimstar แล้วเราพบว่า เราพบว่าที่ aimstar เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นเหมือน วาย ไอ Joy เล็กๆนะครับ
อืมเหมือนประมาณว่าอย่างแรกเหมือนกับเป็นพวกกับเขาก่อนใช่ไหมคะประมาณนี้เลยเข้าใจความรู้สึกเขาแต่ว่าเราเคยเป็นอย่างเขามาก่อนแต่เมื่อเรามาศึกษา
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่เรา ใช่ฮะ
อืมเราค้นพบความจริง
เราเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเช่นเดียวกันแต่หลังจากเราได้ศึกษา aimstar แล้วเนี่ยกลับพบว่ามันเป็นแบบนี้ อ่าเราก็ค่อยๆพูดไป
ก็คือตอนนี้เป็นช่วงเริ่มต้นที่เราสามารถเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้แบบง่ายๆเพื่อการ
ใช่ ใช่
ลดเขาเรียกลดความตึงเครียดด้วยนะ <laughs> ระหว่างการที่ถามคำถามขึ้นมานะคะ
ใช่ ฮะ บางทีข้อโต้แย้งเราก็ดูมันมันก็ไม่ใช่ตึงเครียดเสมอไปนะ
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นการคุยเขาเรียก two way communication คือแบบ
อืม
แลกเปลี่ยนไอเดียกัน
อืม
เล็กๆนะครับแต่ว่า เราก็ต้อง รู้สึกแบบเดียวกับเขาก่อน คือการจะจะไปนั่งอยู่ในจิตใจของลูกค้าเนี่ยเรากับเขาน่าจะต้องเป็นพวกเดียวกันซะก่อน ไม่งั้นเราก็จะไปนั่งในใจเขาไม่ได้ นะครับไอ้ตัว feel เนี่ยนะครับอันแรกก็คือเราต้องเป็นพวกเดียวกับเขาก่อน นะครับ เป็นพวกเดียวกับเขาก่อนแล้วเราก็หลังจากนั้นเราค่อยค้นพบว่าหลังจากเราที่ aimstar แล้วค่อยๆแก้มาเรื่อยๆว่า พอเราเข้ามาศึกษาใน aimstar แล้วเนี่ย เราพบว่ามันเป็นแบบเนี้ย
อืม
นะครับเราก็ค่อยๆอธิบายข้อโต้แย้งอันที่มันตรงกับใจของเขา นี่หมอก็ใช้เทคนิคนี้มานะครับ
อืมก็คือนะคะเราสามารถเอาไปปรับใช้นะคะเป็นหลักการง่ายๆนะคะสำหรับตรงนี้โหสุดยอดมากตบมือให้พี่หมอนิดนึงนะคะ
ค่อยๆปรับ ครับ ครับ
ค่ะนะคะทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาดีกว่านะคะเพราะว่าวันนี้นะคะได้รับการคัดเลือกนะคะเขาเรียกว่า สิบอันดับแรกนะคะของข้อโต้แย้งที่เราเจอแน่นอนในการทำธุรกิจเครือข่าย aimstar Network นะคะเดี๋ยวปีข้างหน้าเราก็ต้องเจอปีต่อไปก็ต้องเราก็ต้องเจอวันนี้แหละนะคะเราได้รับนะคะเรียกว่าขุนพลนะสามขุนพลมาตอบคำถามเรานะคะสิบข้อค่ะคืออะไรบ้างนะเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยแล้วกันนะสำหรับข้อโต้แย้งข้อแรกนะคะ ออกไปปุ๊บนะเจอแน่นอนเวลาไปพูดบริษัท aimstar ใช่ไหมคะมักจะได้คำพูดที่บอกว่าบริษัทจะมั่นคงไหม เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะคะจะเหมือนบริษัทนู้นบริษัทนี้หรือเปล่านะคะโอ้มากันเต็มเลยใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าหลายๆคนก็มีประสบการณ์ไม่ดีจากธุรกิจเครือข่ายบางอันใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะถามเราว่ามันจะหลอกลวงเหมือนบริษัทนู้นบริษัทนี้หรือเปล่านะคะถ้าเราเจอคำถามแบบนี้เนี่ยนะคะเราจะตอบยังไงดีคะเริ่มต้นจากเอ่อเป็น พี่นิธิโรจน์เป็นคนตอบก่อนเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็ ในวันแรกนะครับก็จะมีคนถามผมเยอะแยะมากมายนะครับว่าบริษัทมั่นคงจริงเหรอแล้ว ทำเป็นแผนแบบสองสายงานเนี่ยนะครับมันก็เป็นแบบลูกโซ่สินะครับจริงๆแล้วนะครับมันอยู่ที่ว่ามุมมองของแต่ละคน แล้วก็เป็นที่แนวคิดของแต่ละคนด้วยนะครับอยู่ที่การถ่ายทอดของเราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายทอดเนี่ยจากการที่เราได้เข้ามาเรียนรู้ในที่ประชุมหรือยังนะครับแล้วเมื่อเราเข้ามาเรียนรู้ในที่ประชุมแล้วนะครับเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถ ตอบคำถามได้นะครับว่าบริษัทมั่นคงจริงหรือไม่หรือว่าเป็นระบบแบบแชร์ลูกโซ่จริงไหมนะครับจริงๆแล้วนะครับโดยส่วนตัวที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจ aimstar นะครับในวันแรกเนี่ย เราก็มองว่าธุรกิจเนี่ยเพิ่งเกิดนะครับเพิ่งเปิดมาได้หนึ่งปีครึ่งแต่มีคนสำเร็จแล้วนะครับมีรายได้หลักล้านแล้วแล้วก็มีคนมีรายได้หลักแสนแล้ว เพียงแต่ว่าวันแรกที่เราตัดสินใจทำเนี่ยเรามองถึงวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการนะครับก็คือคุณหมอละภาและคุณหมอพนินนะครับสิ่งสำคัญมากๆครับ วันนี้ที่ aimstar มาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็สามารถที่จะ ในปีแรกนะครับยอดขายนะครับของบริษัทนะครับในปี สี่สิบเก้า ยอดขายเพียง ห้าสิบสี่ ล้านนะครับในปีที่สองยอดขาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านก็คือปี ห้าสิบ ปี ห้าสิบเอ็ด ยอดขาย สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านนะครับ ในส่วนของปี ห้าสิบสอง เนี่ยยอดขายถึง สองพัน ล้านนะครับแล้วในปี ห้าสิบสาม ปีนี้ตั้งเป้าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งหนึ่งก็คือนั่นอยู่ในเรื่องของการบริหารจัดการขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณหมอละภาวัชรศิโรจน์และคุณหมอพนินทร์ชลเกียรติด้วยครับ ผมมองว่านี่คือหลักในการบริหารจัดการที่สุดยอดมากๆที่ทำให้ยอดขายของบริษัทนะครับแล้วก็มีผู้นำนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับที่มีรายได้นะครับมากกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับตอนนี้แปดรหัสเลยนะครับนะครับถึงแปดรหัสมากถึงแปดรหัส และในปัจจุบันนะครับมีคนที่มีรายได้หลักแสนต่อเดือนมากถึงหกร้อยรหัส มันเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆนะคือตอบโจทย์ในเรื่องของบริษัทที่มั่นคงแต่ในวันแรกเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่บอกว่า ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยครับ สื่อก็ไม่มีนะครับระบบการดูแล center ก็ไม่มีนะครับในส่วนของงานประชุมใหญ่ๆก็ไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของงานแคมป์ก็ไม่มี นะครับซึ่งในส่วนของการที่บอกว่าบริษัทมั่นคงจริงไหมซึ่งเมื่อสามปี กับสองเดือนที่แล้วทั้งหมดสามสิบแปดเดือนที่ผ่านมาที่ผมทำมาเนี่ยผมมองว่ามันยังยากบริษัทเนี่ย เอ่อยังไม่ยังมันยอดขายเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านเนี่ยเรายังตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับว่ามันจะมั่นคงจริงไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับบริษัท aimstar นะครับมีสำนักงานใหญ่นะครับมูลค่าถึงแปดร้อยล้านนะครับแล้วในปีหน้านะครับก็ยังมีนะครับโรงงานผลิตนะครับมูลค่าถึงห้าร้อยล้านซึ่งมันตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคงนะฮะมันทำง่ายกว่าที่ผมทำในวันแรกนะครับถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เท่านะครับซึ่งมันทำง่ายมากๆเลยในปัจจุบันนะครับแล้วก็มีระบบการดูแลสมาชิกนะครับในเรื่องของระบบ center นะครับระบบของในส่วนของ The Winner งาน วี พี โอ พี นะครับในงานในเรื่องของงานแคมป์นะครับแล้วก็มีคอร์สฝึกอบรมในทีมงานนะครับไม่เช่น บี ที ซี นะครับ Basic Training Course บี ที แอล นะครับ Basic Training to Leader เพื่อพัฒนาผู้นำอีกนะครับในส่วนของการจะเป็นลูกโซ่หรือเปล่าเนี่ยวันนี้เนี่ยครับมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะครับในวันแรกที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจ aimstar ก็มีคนมีรายได้หลักล้านแล้วนะครับซึ่งในสิ่งที่เรามองว่ามีคนมีรายได้หลักล้านเราก็คิดอย่างเดียวว่าเราก็สามารถพิชิตหลักล้านได้ นะครับแต่วันนี้เนี่ยครับเราก้าวถึงแตะรายได้ที่สามล้านบาทเลยนะครับมาก่อนมาหลังไม่สำคัญคือแซงกันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมากมายคือขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราลงมือทำนะครับเราทำมากหรือทำน้อยมาก่อนมาหลังไม่สำคัญคือแซงกันได้เปรียบเสมือนกับการวิ่งมาราธอนนะครับ ธุรกิจนี้มันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนถ้าเราไม่หยุดวิ่งยังไงเราก็ถึงเส้นชัยเปรียบเสมือนกับการว่ายน้ำนะฮะลูกใครลูกมันนะครับถ้าเราว่ายเร็วๆเราก็ถึงเส้นชัยก่อนนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็สำหรับอีกคำถามหนึ่งนะคะนะคะ ก็คือมีบริษัทและมันก็ต้องตามมาด้วยคำถามเรื่องแผนเอ้ยเรื่องของสินค้าใช่ไหมนะคะ เรื่องของสินค้านะคะ หลายๆคนบอกว่าสินค้า aimstar สินค้าไทยอ่ะจะดีจริงเหรอ แล้วใช้เห็นผลขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่า ราคามันสูงเกินไปหรือเปล่าแพงเกินไปไหมนะคะ ถ้าเจอคำถามแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพี่ พี่ใจแล้วกันนะคะ พี่ใจตอบคำถามนี้ยังไงบ้างคะ สินค้าดีจริงไหม ใช้เห็นผลหรือเปล่า แพงเกินไปหรือเปล่า
อืมถ้าเขาบอกว่าแพงพี่ก็จะบอกว่าโอ้แพงจริงๆเนี่ยแต่แต่ก่อนเนี่ยความรู้สึกก็คือน้ำมันรำข้าวอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบถามว่าพี่ยังคิดว่ามันไม่ได้แพงธรรมดานะคือในความรู้สึกคือมันโคตรแพง ถามว่ามันแพงจริงแต่คือหนึ่งเลยที่เราประทับใจคือตอนที่ใช้ยาสีฟัน เราก็เกิดความประทับใจแล้ว แต่ก่อนเนี่ยเราใช้แค่สามสิบหกสิบบาทก็ถือว่าสุดยอด แต่พอมาใช้อันเนี้ยถามว่าเราใช้ทุกคุณภาพเลยอ่ะมันไม่มีการหล่นทิ้งพื้นเลย ถามว่าเรามารู้สึกว่าร้อยแปดสิบบาทละเราได้ใช้จำจำนวนแบบหมดเลย ถามว่าก้อนหลอดเรานะ เวลาจะหมดนะใช้เอามีดปาดนะใช้จนแบบ ถามว่าเกลี้ยงเลยถามว่ามันสุดยอดมากๆแล้วหนึ่งก็คือน้ำมันรำข้าว ถามว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรู้สึก